อะไรอะไร มีอะไรกันเกิดขึ้นลูก หืม อะไรหนู อย่านะชนคุณแม่นะ อะไร มีอะไรลูก หืม หยองมีอะไร อาลีมาเหรอ อาลีมาครับแม่ อาลีมันมาครับ เหม็นเขี้ยว หยองโดดดิ หยองหยาง มีอะไรครับมีอะไรลูก อย่าทะเลาะกันนะ หงุดหงิดนะแม่ โอ้โห หนาวมันจะถอน นั่น โอ้โห เย่มีอะไรฮะอันนี้สิ โอ้โหอย่านะหยุดหยุดหยุดไอ้เย่ เองจะฮือพี่หยางไม่ได้ สติต้องมี หมาบ้านฉันไม่เคยมีสติเลยสักตัว ทะเลาะกันนะไม้เรียวฟาดตูดนะ ฟาดตูดทั้งคู่นะอันเย่ มาคุยสิ ทำไม ต้องกัดหลังพี่ เอ็งโมโหข้างนอกเอ็งไม่กัดข้างนอกเอ็งมากัดหลังพี่หยางทำไม รู้ตัวไหมว่าผิดเนี่ยอันเย่ ทำไม ไม่ฟังดีๆนั่งลงเย่นั่งลงลูก ไอ้เย่ ห้าวเดี๋ยวจะปล่อยออกไปฟัดข้างนอกเลย แม่อย่าบ่นผมดิครับผมมันห้าวอ่ะ ไม่เริ่มละ